ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักครับ มักไผมักมัน แต่ละคนมักบ่คือกัน มันก็คือความสุขที่คนเฮามีบ่ส่ำกันนั่นล่ะครับ บางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารหรูๆ แพงๆ วิวหลักแสนหลักล้าน แต่บางคนแค่ได้กินข้าวฝีมืออีพ่ออีแม่ ได้กินข้าวนำท่งนำนา แนวกินเก่าๆ ที่อีพ่ออีแม่พากิน มันก็สุขใจแล้วครับ ต้นทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน มันก็เฮ็ดให้คนเฮาสุขไผสุขมัน ว่ากันบ่ได้ เฮาถูกเลี้ยงมาจากแนวกินแบบใด เฮาก็มักอันนั้น บ่แปลกดอกครับ บ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮาสิซ่อนความทรงจำ ความผูกพันไว้ในนั้น กินไปคิดฮอดบ้านไป คิดพ้อสมัยแต่กี้แต่ก่อน คิดฮอดตอนออกไปหามาอยากมากิน เฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปอยู่ไกลบ่ได้กินคือเก่า เฮาก็อยากหวนคืนกลับมากินมันอีก